สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้สาวลาวก็ พามากินอีกแล้วจ้าพี่น้อง แจ่วเฮาโอเคค่อยๆนะ นี่แจ่ว แจ่วไว้กินกับซี้นจ้ะ มื้อนี้สาวลาวมาเฮ็ดอัน อ่าเขาเรียกอะไรอะหน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ ตำหน่อไม้ส้มแซ่บๆจ้ะนี่หน่อไม้ต้มของเฮาเมื่อวานนี่ล่ะ เมื่อวานนี่สาวเอ่อพ่อบ้านเพิ่นกินเกือบสิเบิดแล้วจ้ะแซ่บพุ่นว่ะ หน่อไม้เฮาปลูกเองแบบว่า เก็บมาแล้วต้มนะหวานหวานพี่น้องแซ่บหลายเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นกิน แต่บ่ได้ถ่ายคลิปด้วยจ้ะเมื่อคืน เดี๋ยวไปดูพ่อบ้านทำอะไรอยู่นู้นอยู่ริมรั้วนู่นนะจ๊ะ ห่อนห่อน อ้าวพ่อบ้านเพิ่น เฮ็ดเสือร้องไห้ให้กินมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่นหั่นจ้ะ ยันความก็ออกไปก่อนก็ได้ถาดนะ จะก็เข้ามาใกล้ๆตัว ก็ห่อนเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นจากเตาสดๆร้อนๆ แม่ลองชิมได้ชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กๆ มันโบโฟกัสตรง ตัวเล็ก <laughs> เบอร์ เนี่ยนักนักล่าไก่ลูกเจี๊ยบ
เยอะจ้า
เนื้อสีชมพูเลยนะ ชมพูชมพูนิดนึง อะไรไก่ก็ได้ ไก่ก็ตกใจสถานที่ของไก่ จะเข้าไปหามันมันเลยตกใจเป็นบุกลุกมันแล้วเนี่ย อืม โมโหแล้วโมโหแล้ว มาเด้อมาเด้อทุกคนที่ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าก็ได้ มากินนำกันเด้อ
ตกไฟไหม้ไปหน่อยหนึ่ง ชิม
พ่อบ้านย่างกับบัวครัวอันสิ้นกับบัวเรียบ บวกลุ่ม อืมก็ก็อู้เสียงนกเสียงไก่ ธรรมชาติสุดๆแล้วจ้ะ
มันนอกของนา
อยู่ริมรั้วแต่บ่ได้อยู่นอกรั้วเด้อพี่พี่น้อง
มันนอกของนาเฮาคือเขา สบายดีพ่อแม่พี่น้องอืมวันนี้มากินนั่นเด้อเสือห้องไห้
กินข้าวค่ะ
กินข้าวอันนี้แจวนี่แจว
เดี๋ยวสาวเราจะยกให้
นายกมาสลายกมา แจวมีซุปหน่อไม้
เสือห้องไห้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา ซุปหน่อไม้ดอง มีผักมากมายหลายอย่างจ้า มีผักกาดหอม มีมะเขือ มีอ่า สาระแหน่ผักชีใบหน่อย แล้วก็มีอ่ามะระ แล้วก็พริกขี้หนูสดๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราลูกชายก่อน
แจ่วของผมเนาะ
มามาจ้ะ กินน้ำกันเลยจ้ะเด้อ สองคนพอลูกเพิ่น <laughs> ออกกล้อง <laughs> ไป มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ใครยังไม่ทันได้กินข้าวเช้ากันมา สวัสดีกล้องเลยลูก อย่ามาพอเอาเกาะมาให้ลูก
ไปแล้ว
กินหน่อยดิลุย หนึ่งหัวจุกแบบ
ใส่ผักห่อเลย
อืมแต่ว่าลองทำผักห่อให้ เอาห่อไงห่อเนื้อค่ะ
สดมาแล้ว
ช้อนเลย บ่แม่นห่อเนื้อจะจะห่อยังกันทำไมเอา <laughs> แล้วแต่ บวกหลายเลยเหรอ กินก้างธรรมชาติเลยพี่น้องเลยมัน
ไม่ต้ม เอามาเมื่อวาน
เหลือจากเมื่อคืนนี้แหละเมื่อคืนนี้กินจนว่า เกือบจะหมดละ เช้าเราก็กินไปหนอน
สเต็กลาวของสเต็กลาวเนี่ย
แต่มะเขือคืนทำไมยัง เขาบอกว่าแสบก็เลยเห็ดดองเห็ดดอง อืมกรอบ
เสือกรอบ หมูเข้าบ้านเลยปะวะ
เข้าบ้านแล้ว
พี่ปอนไปไหน
วิ่งสิบโล
หึ
เอาไปวิ่งสิบโล ตอนนี้มาสิบโล
อืม
ผักบัวหลายพวกเนาะ
ลูกชายจะพัน เนื้อให้เบิ่ง
จุก อิ่มแล้ว อ๋อทำมาที่ให้ อ๋อ
โอเคจ้ะพี่น้อง ตามพ่อแม่ลูกกินเอาข้าวเปิดได้เหรอเปิดได้ ข้าวหมดกระติบหนึ่งสามคนกิน
สีโลนสีโลน
เกือบโลหนึ่งซีนอ่าโอเค ลาพี่น้องนี่
สบายดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
สวัสดีครับ ติดตา
กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง
สาวลาวพาแชทเด้อ